กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีป้าลุง
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง ไปนั่งสบายดีไกลแท้ลูก
สบายดีจ้า
มา
มากินข้าว กินข้าวลูก กินข้าวบาด
สบายดีจ้า
พอแล้ว พอแล้ว มากินข้าวบัดนี้ กินตัวใดโต
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนทุกหม่องสู่บ่อน มาพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันกับบ่าวขวัญพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวแม่เอาให้
จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มันดิบลูก มันดิบ อีหลอยกินบ่ได้ลูก นี่เอา
ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง
มาพี่น้องกินข้าวแลงกัน ลืมแนะนำเมนูเลย เมนูก็สิมีหยัง ลาบซอยปลาพี่น้อง
ลาบซอยปลาพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จ้ำต้มพ่อแม่พี่น้อง
พี่ พี่ลูก แม่เอาให้ อันนั้นมันดิบ
แซ่บๆ นำกันพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งว่าป้าเอาให้
ลูกชายก็ดื้อ มาพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกัน โอ้ย เป็นสารวนวุ่นวายพ่อแม่พี่น้อง หลานก็ดื้อ ลูกชายก็ดื้อ มีแต่ผู้ดื้อๆ <laughs> ว่าครีมน้อย โอ้ย ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โพดโพ น้องมวยฮะแทบสิบ่ได้อยู่ <laughs> ไปเป็นพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ว่าครีมน้อย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี เพื่อสิได้กินข้าวได้พ่อแม่พี่น้อง ทางด้านพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็บ่ได้กินร่วมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นกินแล้วเนาะ กับอิหยังก็น้องมวย หมกปลาซิวบ่
ก้อย
เพิ่นกินแล้วกับก้อยปลาซิว แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้ค่อยกินพ่อแม่พี่น้อง บ่สบาย เพิ่นบ่ค่อยสบายพ่อแม่พี่น้อง มีแต่เจ็บๆ โซๆ ครอบครัวเฮาก็ได้ ก่อนมันจะจางเลยน้องหมวย จะใส่เกลืออยู่ไหม
ลืม
ก็บ่ใส่นะ แต่พอมันจะบ่แข็ง
ใส่เกลือบ่แข็งบ่
บ่ มื้อนี้ให้น้องมวยเพิ่นเฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้อง
ลาบซอยบ่แซ่บ
ได้ปลานิลมากินมื้อนี้ โดนแล้วได้พ่อแม่พี่น้องที่เฮาบ่ได้กินปลานิล
เป็นอะไรใบมะกอก
อืม ต้มปลาพ่อพี่น้อง
น้องมวยกินแบบเบิ่งกล่องเลยพี่น้องหิวข้าว
เราไปได้กินข้าวเบิดมื้อน้องมวยมื้อนี้ แซ่บหลายพ่อพี่น้อง อันนี้สิเป็นผักอันนางเลิศพ่อพี่น้องหรือว่าผักอีเลิศบ้านเฮาเนาะ กินกับจ้ำกับก้อยนี่ก็โอ้ยเข้ากันดีพ่อพี่น้องเอ้ย ทางด้านลูกชายกับยายเอาไปเล่นแล้วพ่อแม่พี่น้อง เล่นอยู่เฮือนปราสาทพู้นแหละ ไปได้น้องมวย บุปากเลย
กินหยังก็แซ่บพี่น้องหิวข้าวแห้ง
ปกติข่อยกินนี่ข่อยเจ็บแล้ว
เป็นหยัง
เจ็บกระโต กินปลา มาบัดนี้กลับมาฮอดบ้านนาโมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ตาเพิ่นเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่เพิ่นเจ็บท้องเนาะ อันมาดเข่าก็เกี่ยวเข่าก็ฮอดบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ท้องไข่
ท้องไข่บ่ พ่อใหญ่ท้องไข่พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยพากันฮุบมาอีกแล้ว มีแต่แนวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท้องไข่
บ่เห็นบ่ท้อง
บ่
ไป ตอนแรกคิดว่าเพิ่นเป็นโรคตับ แต่ก็บ่ทันได้กวดเนาะ ไปเอ็กเบิ่งสิฮู้อยู่ว่าเป็นหยัง แต่เพิ่นบ่ไป ปลาก็สุกแล้วบ่
บ่อนที่อันบ่าวขวัญไปเลี้ยงงัวนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นขายโตหนึ่งเท่าไหร่ก็น้องมวย โลหนึ่ง
50 บาท
50 บาทเนาะ กว่านั้นมันเป็นปลานิลอันกินธรรมชาติที่น้องมวย
มันก็ใหญ่แท้
ใหญ่ มันกินแถวนี้ ลำตะคองเด้อ อันปลานิลเพิ่นเลี้ยง เลี้ยงแต่ละซังนะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิไปไส การงานบ้านเฮาก็ฮอดบ่มี แต่ก่อนน้องมวยเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
ไถก็สิแล้วมื้อนี้เด้ มันสิเข้าสู่หน้าแล้ง มาเลย
แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง
มันอยากสมอยู่ บ่เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ลาบซอย
ลาบซอยปลานิลแซ่บๆ เฮ็ดเองแซ่บเองน้องมวยเพิ่นว่า ตายายก็บ่ได้กินข้าวร่วมพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เจ็บท้อง พ่อใหญ่ก็ได้ บ่าวขวัญชวนไปกวดก็บ่ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาละพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญเองก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ ก็มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวขวัญ บ้านนา พ้อกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดี